สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเอ็มและก็โน่นนั่นนี่นะคะ คลิปนี้นะเราจะมาแกะถุงช้อปปิ้งที่ไต้หวันกันค่ะ ก็มีทริปไปไต้หวันมาเมื่อช่วงต้นเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยได้ของมาเพียบเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้างที่ไต้หวันค่ะ โอเค เริ่มยังไงดีของเต็มไปหมดเลยนะคะ ว่าจะไม่ช็อปแต่ก็ได้มาเพียบเลยนะ เรามาเริ่มกันที่อย่างแรกนะคะ ไปไต้หวันแล้วไม่ช็อปรองเท้าไม่ได้นะ นี่ได้มาเป็นคู่นี้ค่ะ เป็น New Balance นะ รุ่นนี้นะ รุ่นที่เราได้มาเป็น New Balance ห้าเจ็ดสี่ นะคะ เป็น New Balance ห้าเจ็ดสี่ ที่มันแบบยกส้นสูงนิดนึงอะนะ ทุกคนจะเห็นว่าพื้นมันแบบสูงกว่าปกติ คือจริงๆรุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่เราใช้อยู่แล้วปัจจุบันนี้นะคะ แต่ว่ารุ่นเนี้ยที่ซื้อมาอีกเป็นเพราะว่าส้นมันสูงขึ้นเนาะ เวลาแบบเราใส่มันก็จะทำให้ขาเราดูแบบเรียวขึ้น แล้วก็รุ่นเนี้ยเขาแบบนิ่มอยู่แล้วอะทุกคน และที่สำคัญก็คือเราได้มาในราคาเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าบาทเท่านั้นค่ะ มันกำลังเซลล์อยู่นะ แล้วก็สีเอยอะไรเอยมันก็โอเคอะมันดูมินิมอลอะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครไปไต้หวันเนี่ยก็ ช็อปรองเท้าได้นะคะ อันนี้เราได้มาจาก เอ บี ซี Mart นะ ดีมากๆเลยทุกคนคุ้มอ่ะ พันเจ็ดร้อย เองอ่ะ นี่คู่นี้ค่ะ คู่แรก โอเค มา คู่ถัดไปค่ะ มิตรรัก New Balance ที่แท้ ก็คือได้ New Balance มาอีกคู่หนึ่งนะคะ ซึ่งในที่สุดเราก็มี New Balance ห้าสามศูนย์ กับเขาแล้วนะคะ อันนี้เป็นรุ่น ห้าสามศูนย์ นะ รุ่นฮิตรุ่นฮอตนะคะ รุ่นที่แบบ ว่าจะไม่ว่าจะไม่แต่ในที่สุดก็คือได้มานะคะ รุ่นนี้มันน่าจะเป็นสีเงินกับสีกรมอะค่ะ ไม่แน่ใจว่าแบบ เขาเขาเรียกชื่อสีว่าอะไรนะ ก็คือได้มาคู่นี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อย กว่าบาทเท่านั้นเอง ได้มาจาก เอ บี ซี Mart เหมือนกันนะคะ ในแต่ละสาขาที่ เอ บี ซี Mart เนี่ย มันจะมีสีแล้วมันก็จะแบบมีรุ่นที่ไม่เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเข้าไปแล้วเจอรุ่นที่อยากได้อะก็สอยมาเลยค่ะ ราคามันดีมากๆ ราคาดีแล้วก็หาซื้อง่ายกว่าในไทยเยอะเลย ในที่สุดก็ได้มา เขาว่าใส่สบายมาก นี่คู่ที่สองค่ะ ทริปนี้เราได้รองเท้ามาแค่สองคู่เองนะ ก็เป็น New Balance สองคู่นั้นนะคะ ที่เหลือเป็นอะไรดี นี่ค่ะ เป็นอีกไอเทมหนึ่ง เป็นไอเทมแบบเชิง beauty ไหมนะ เป็นอีกไอเทมหนึ่งที่เวลาที่ไปไต้หวันแล้วก็ต้องซื้อเนาะ เป็นมาร์กอะ เป็นมาร์กแบบแต่อันนี้มันเป็น มันเรียกมาร์กไหมอะ มันเป็นแผ่นแปะที่ตามน่องตามเท้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนเป็นแผ่นแบบพลาสเตอร์อะ เป็นมาร์กสำหรับแก้ปวดเมื่อยนะคะ ก็อันเนี้ยจริงๆมันมีกล่อง แต่ว่าเราแกะใช้ไปแล้วที่ไต้หวัน เพราะว่าเดินเยอะมากก็เลยแบบ เหลือกลับมาแค่นี้ ใครไปนะก็ขอให้ซื้อเพราะว่ามันแปะแล้วเช้ามาหายเมื่อยเลยทุกคนดีมากอันนี้ ค่ะ ถัดไปนะ เป็นอันนี้ไม่ไม่ใช่ของไต้หวัน แต่ว่าที่ไต้หวันก็ราคาดีเหมือนกัน อันนี้น้องคนนี้เป็น Perfect Whip Senka นะคะ ที่ไทยมันน่าจะอยู่ที่ประมาณแบบ เก้าสิบเก้า หรือร้อยกว่าบาทใช่ปะวันนั้นเราไปที่วัดสันนะ มันน่าจะอยู่ที่แค่ประมาณ หกสิบเก้า เจ็ดสิบ ประมาณเนี้ยค่ะ ก็เลยซื้อมามันถูกดีอ่ะ ก็ล้างหน้าสะอาดนะคะ แต่ถ้าใครหน้าแห้งไม่แนะนำนะ เพราะมันจะแห้งไปหน่อยค่ะตัวนี้ ส่วนอีกอันนึงนะ เห็นเขาว่ามันดีนะคะ ก็คืออันนี้นะ ฮาดาลาโบรุ่นพรีเมียมนะคะ อันนี้น่าจะเหมาะกับคนที่แบบต้องการการดูแลผิวให้มันแบบกระชับอะไรอย่างเงี้ยลดริ้วรอยนะคะ แล้วก็ชุ่มชื่นเนาะ อันนี้ก็เลยซื้อมา มาดูราคาที่ไทยแล้วที่ไต้หวันก็น่าจะแบบถูกกว่าที่ไทยสักประมาณแบบหลักร้อยอะค่ะ เออ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ไปก็ซื้อที่วัดสันที่ไทยก็ได้ราคาดีเหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ มาต่อกันที่อันนี้ที่ได้มาจากร้านคอสเมดนะคะ เป็นร้านที่คล้ายๆกับวัตสันนะ ก็จะมีขายของพวกแบบ item beauty ต่างๆนะ แล้วก็มีพวกยาพวกมาสก์อะไรอย่างเงี้ยเพียบเลย แต่ว่าสิ่งที่ได้มาคือนี่ค่ะ สองคนนี้เป็นมันเรียกว่าอะไร ยาดมอะคล้ายๆ feeling แบบเซียงเพียวอิวอะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นแบบยี่ห้อของไต้หวันนะคะ แพ้ packaging แหละเนาะ ดูอันนี้ดิ อันนี้เป็นคิตตี้นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็น Herbal Cooling Liquid นะ เป็นกลิ่น Honey Lime อ่ะ ก็เลยซื้อมา แล้วก็ลองแกะดูแล้วทุกคนมันเป็นแบบ เนี่ย น่ารักอะ น่ารักเนาะ แล้วก็พอเปิดขึ้นมา มันก็จะเป็นลักษณะแบบลูกกลิ้งแบบเนี้ย อืม เป็นลูกกลิ้งอะ เออ ตัวเนี้ยมันน่ารักดีก็เลยซื้อมานะคะ แล้วก็ราคาไม่แพง ราคาอยู่ที่ประมาณแบบร้อยนิดๆ ก็เลยซื้อมานะคะ ส่วนอีกอันนึงก็เป็นอีก อีกกลิ่นนึงอะค่ะ อันนี้เป็นกลิ่น วีติเวอร์ มันคืออะไรอะ <laughs> วีติเวอร์ ปะ ไม่รู้กลิ่นอะไรนะคะ ก็ซื้อมาราคาร้อยกว่าบาทเหมือนกัน ลักษณะเป็นแบบเดียวกันเลยเป็นลูกกลิ้งค่ะ มาไปต่อนะคะ มาต่อกันที่อะไรดี มาต่อกันที่ไอเทมเซตนี้ดีกว่า ที่เราได้มาแล้วเรารู้สึกว่ามันน่ารักมากๆ ก็คือ ไปสตาร์บัคค่ะ ไปสตาร์บัคแล้วไปเจอแก้วคอลเลกชันที่เป็นเหมือนแบบคอลเลกชันเทพยดาของเขาอะทุกคน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้มาก็คือแก้วเทพเจ้ากวนอู นี่ แก้วเทพเจ้ากวนอู เขาทำดีนะ แล้วก็อีกอันนึงเป็นเทพเจ้าไฉสิงเอียะ น่ารักปะ มันดูน่ารักไปด้วย แล้วมันก็ดูแบบน่าสะสม น่าเก็บอะไรทุกอย่างเลย อันนี้ตกใบละประมาณน่าจะแบบพันกว่าบาทอะค่ะ ก็ซื้อมานะคะ ซื้อมาสะสมแล้วเนาะ น่ารักดี แล้วก็เป็นคอลเลกชันที่ไม่มีในไทยด้วยนะ จริงๆอะมีหลายแบบ มีเทพหลายองค์เลยอะ แต่ว่าเราได้มาสองอันนี้นะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นแบบใบเล็กๆ น่ารักเป็นแก้วช็อตนะ อันนี้เป็นแบบที่ระลึกละกัน ที่ระลึกจากไต้หวัน เพราะว่าเป็นไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ มีรูปตึกไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่งตอนที่แบบซากุระบานเนาะ เออ น่ารักดี ก็เลยซื้อมานะคะ อืม น่ารักเนาะ ที่ไต้หวันมีแก้วคอลเลกชันแปลกๆเยอะเลยนะ ใครสะสมแก้วเหมือนกันนะคะ ก็น่าจะต้องแบบตกหลุมแบบเรา รอบนี้ได้มาสามใบค่ะ คอลเลกชันนี้น่ารักมากๆ อย่าลืม ใครไปช่วงนี้ตำจ้ะ ต่อกันดีกว่า จริงๆก็ดูเหมือนเยอะ แต่ก็ไม่เยอะนะ เพราะใกล้จะหมดแล้วนะทุกคน มาต่อกันที่อันนี้ค่ะ อันนี้น่ารักปะ อันนี้คือได้มาจากการหมุนกระชับปองที่ X Park นะคะ ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่ไต้หวันเนาะ มันน่ารักอะ นี่ ค่าหมุนกาชาปองนะจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทอะไรแบบนี้แหละ แล้วก็แล้วแต่ นี่น่ารักมากๆเลยได้มาด้วยค่ะ ชึบหลบไป มาต่อกันที่อันนี้ค่ะ ไปไต้หวันไม่ไปที่นี่ไม่ได้นะคะ ก็คือวัดหลงซานทุกคน หลังจากที่ไปไหว้ขอพรกันแล้วนะคะ ก็ต้องจบที่การบูชาเครื่องรางกลับมาด้วยนะคะ ใครบูชาเครื่องรางอย่าลืมไป activate เครื่องรางก่อนเอากลับมานะทุกคน ซึ่งเราได้มา ห้าอันเบาๆตามนี้ค่ะ ก็มี มีครบนะ มีทั้งเรื่องความรัก เรื่องงาน เรื่องเงินนะ เรื่องโชคดีอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ อันนี้นำเสนอมากๆเลย อันนี้เป็นเครื่องรางให้สัตว์ปลอดภัยอ่ะ เออ ทุกคนรู้ใช่ป่าวว่าเราเป็นแม่หมาเนาะ ซึ่งเครื่องรางให้สัตว์ปลอดภัยมันน่ารักอ่ะ แล้วมันก็เป็นรูป อุ้งเท้าน้องหมาค่ะ คิดว่าถ้าเกิดใครเป็นแม่หมาเหมือนกันไปนี่ต้องโดนตกแน่ๆเลย ได้มาตามนี้ค่ะ ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีสำหรับเราแล้วก็สำหรับทุกคนด้วยนะ นี่ มาต่อกันนะคะ เราไปที่เรียกว่าอะไรอะ จิ๋วเฟิน เราไปที่จิ๋วเฟินมาด้วยนะคะ แต่สิ่งที่เราได้มาจากจิ๋วเฟินคือ <laughs> ของกระปุกกระปิกกระจุกกระจิกอีกแล้ว อันนี้ ทั้งสามอันนี้เป็นที่วางโทรศัพท์มือถือนะทุกคน น่ารักอะ แกะให้ดูนะ อันนี้นะคะ เป็นแบบไม้นะ เป็นที่วางโทรศัพท์แบบเป็นไม้ นี่น้องน่ารักปะ เออ น่ารักดีเนาะ แล้วก็อีกสองอันนะคะ จะเป็นรูปน้องหมาแบบนี้ค่ะ นี่ น่ารักดี แล้วก็ที่ด้านหลังนะ เขาก็จะบอกว่ามันใช้วางโทรศัพท์ได้แบบนี้ ก็คือสามารถแบบตั้งแล้วก็ดูซีรีส์ดู YouTube ได้ น่ารักดี ก็เลยซื้อมานะคะ แล้วก็ที่จิ๋วเฟินนะคะ ไปจิ๋วเฟินไม่ซื้อสิ่งนี้ไม่ได้ มันเป็นบิสกิตที่เป็นบิสกิตนูกัตนะ คือเราเดินตามหาร้านเดิมที่เราเคยซื้อไม่เจอทุกคนก็เลยพยายามหาร้านที่คิดว่ามันน่าจะใช่ แล้วก็เดาไปเองว่ามันคือร้านนี้ละกัน เพราะว่า แต่ก่อนอะที่เคยไปรอบก่อนนะคะ มันจะเป็นคุณลุงขาย แล้วก็เป็นร้านแบบร้านที่ดูบ้านๆหน่อย ซึ่งหาร้านนั้นไม่เจอแล้ว หากล่องแบบนั้นไม่เจอแล้ว ตำแหน่งนั้นไม่มีร้านลุงแล้วว่างั้น ก็เลยเดินไปเดินมาจนไปเจอร้านนี้นะคะ ชิมแล้วรสชาติก็คิดว่ามันแบบโอเคก็เลยซื้อมานะคะ ไอ้ตัวบิสกิตนูกัตเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบเนี่ยเป็นแครกเกอร์แล้วข้างในอ่ะก็จะเป็น นูกัตสีขาวๆอย่างนี้นะคะอืม อร่อยทุกคน แล้วก็ซื้อของอีกร้านหนึ่งมาด้วย เพราะว่าต้องการที่จะเปรียบเทียบนะคะ นี่มันจะมีหลาย packaging แล้วก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณกล่องละ สองร้อย ร้อยปลายๆสองร้อย สองร้อยห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแล้วแต่ร้านแล้วแต่รสชาตินะ บางร้านก็หวานมาก บางร้านก็จะออกเค็มหน่อย แนะนำให้ซื้อแบบออกเค็มหน่อยดีกว่า มันจะได้ไม่เลี่ยนนะคะ ก็รอบนี้ซื้อมาลองสองแบบค่ะ ที่จิ๋วเฟินได้มาแค่นี้เอง แล้วก็มีอันนี้ค่ะ อันนี้ได้มาที่ตรงเหอผิงไอซ์แลนด์นะ ตรงเหอผิงไอแลนด์เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบทางเดินริมทะเลให้เราเดินชมสวยๆชมวิวอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอสุดทางอ่ะ มันก็จะมีร้านขายของที่ระลึก ก็ในนั้นอ่ะร้านขายของที่ระลึกอันนั้นอ่ะคือแบบของน่ารักมากๆ มีทั้งของกินแล้วก็ของที่ระลึกแบบพวกโปสการ์ดเสื้อผ้าอะไรเงี้ย ก็จะเป็นธีมแบบทะเลทะเล ใครชอบแบบสัตว์นงสัตว์น้ำอย่างเงี้ยน่าจะชอบเลย แนะนำให้ไปเหอผิงไอแลนด์ที่จีหลงนะคะ ส่วนสิ่งที่เราได้มาคืออะไร <laughs> คือกุ้งกรอบจ้ะ เออ ก็กะว่าเอามาโรยสลัดโรยข้าวอะไรอย่างงี้นะ ขำๆนะ ถุงนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ โอเค แล้วก็จะหมดแล้วอ่ะ คืออ้าวบอกแล้วรอบนี้ไม่ค่อยได้ช็อปเนาะ แล้วก็รอบเนี้ยไม่ได้แวะไปคาฟู เพราะคิดว่าคงไม่ได้แบบซื้อขนมหรือซื้อมาม่าอะไรเยอะแยะ ก็เลยซื้อแค่ตามแบบเซเว่นตาม Family Mart เอานะคะ สิ่งที่ได้มาจาก Family Mart ก็คือมาม่านี้ คือมีความชอบกินเส้นที่มันเป็นวุ้นเส้นน่ะ เส้นที่มันเหมือนเป็นเส้นวุ้นเส้นใหญ่ๆอ่ะ เส้นมันสำปะหลังอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็น Spicy and Sour นะคะ น่าจะเป็นแบบเผ็ดๆหน่อย ซึ่งแบบดูน่ากินมากๆเลยอ่ะ ดูรูปเนี่ย ดูน่ากินสุดๆเลย ก็เลยซื้อมานะคะ พวกมามงมาม่าอะไรของเขาอย่างเงี้ย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอ่ะ เขาจะแบบราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ประมาณนี้นะ ไม่ได้แพงมากนะคะ แล้วก็สิ่งที่ได้มาอีกเซตหนึ่งจากพวกร้านสะดวกซื้อต่างๆนะ ก็คือพวกแบบสิ่งเหล่านี้ทุกคน มันเป็นลูกอมเอย เยลลี่เอย บ๊วยเอย อย่างนี้นะ มันมีแบบรสชาติแปลกๆเยอะเลย ก็เลยซื้อมาด้วยนะคะ พวกบ๊วยอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าเขาแบบเขาน่าจะดังปะเนี่ย ก็เลยซื้อมาลองนะคะ นี่ แล้วก็ไอ้พวกเยลลี่ ไอ้ยี่ห้อเนี้ยมันดูน่ากินอะ ห่อมันดูน่ารักก็เลยซื้อมานะคะ อันนี้เป็นรสพีช อืม แล้วก็ไฮชิว อันเนี้ยเหมือนยี่ห้อ ยี่ห้อเนี้ยเคยเห็นที่ไทย แต่ว่าไม่เคยเห็นรสนี้ที่ไทยเนาะ ก็เลยซื้อมาค่ะ นี่ อันนี้คือเป็นพวกเยลลงเยลลี่ แล้วก็เวลาเข้าพวก Family Mart หรือว่า เซเว่น อะ สิ่งที่แบบแนะนำอยากให้เดินดูอะก็คือพวกของที่จะซื้อมาฝากทุกคน เพราะว่ามันมีของแบบมันมี item ที่มันน่าซื้อแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ อย่างอันเนี้ย มันเป็นทองม้วนอะเนาะ เรียกภาษาบ้านเรามันคือเป็นทองม้วน แต่ว่ามันเป็นรสชาติแบบ อันนี้เป็นรส มะนาวปะ เป็นรสมะนาวอะ เออ เป็นรสเลมอนนะคะ ส่วนอันนี้เป็นรสเผือก เผือกก็น่าจะเป็นของขึ้นชื่อเขาแหละ เพราะว่าชอบเห็นพวกแบบขนมเปี๊ยะเผือกอะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้ก็ซื้ออันนี้ซื้อมาเป็นของฝากนะคะ ก็รู้สึกว่ามัน packaging น่ารัก แล้วมันก็น่าจะอร่อยอะ ที่สำคัญก็คือมันราคาไม่แรงเลยทุกคน มันห่อละไม่ถึงร้อยอะ เออ ดีมากๆ เหมาะกับการซื้อฝากจริงๆนะ แล้วก็อีก อันนึงที่ packaging ดี แล้วก็ราคาไม่แพง อันนี้กล่องละห้าสิบเองอะทุกคน เชื่อปะ อันนี้ก็เป็น feel แบบ คล้ายๆเหมือนทองม้วนเหมือนกันปะ เป็นแนว เป็นแนวโอโจ้เป็นแนวโอโจ้ทองม้วนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า packaging มันดูดี อันนี้เป็นของโซมานะคะ Brown Sugar Crunch Roll นะ ซึ่งราคามันดี มันกล่องละห้าสิบอะ ซื้อไปฝากได้เลยเนี่ย ก็คือซื้อมากะจะซื้อมาเป็นของฝากเหมือนกันค่ะ อันนี้หาได้ตามแบบ Family Mart นะ แล้วก็ยี่ห้อโซมาเนี่ย มันมีนอกจากจะมีไอ้ตัวโลแบบที่เราซื้อมาแล้วอ่ะ เขายังมี milk tea เป็นกล่องแบบนี้ด้วยค่ะ เนี่ยดู packaging ดิ ดีเนาะ อันนี้น่าจะสัก เก้าสิบเก้า บาทประมาณนี้นะคะ ประมาณร้อยหนึ่งอะประมาณนี้ ไม่แพงอะส่วนอันนี้เป็น Original Milk Tea อันนี้เป็น Brown Sugar Milk Tea ค่ะ ให้ดูความกล่องความ packaging อะ ซื้อฝากก็ไม่อายนะ เอาจริง เราก็ไม่ต้องไปซื้อพวกแบบขนมเปี๊ยะที่มันแพงๆหรืออะไรแพงด้วย ถ้าแบบต้องการจะซื้อฝากในปริมาณที่มากก็แนะนำให้ซื้อตามแบบร้านสะดวกซื้อค่ะแบบนี้ packaging ดีมากจริง เอาก็ ที่ ร้านสะดวกซื้อนะคะ สายขนมอย่างเราอะแหละ ก็ได้มาห่อสองห่อนะคะ เราว่าขนมแบบกรอบๆที่ไต้หวันไม่ค่อยแบบ ยังไม่ค่อยแบบถูกใจอะยังไม่รู้จะซื้ออะไรมันคล้ายๆกับบ้านเราเนาะ อันเนี้ยก็คือเป็นแนวมันฝรั่งเหมือนกัน คล้ายๆพวกแบบเลหรือคาวบี้อะไรอย่างเงี้ย แต่มันเป็นรสอันนี้ รสที่ไม่มีในไทยแน่ๆรสหอยทอดบ้านเขาอะเนี่ย มันเป็นหอยทอดที่มีขายอยู่ตามแบบ night market เขาอะทุกคนเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาลองชิมว่ามันเป็นยังไงนะ เออ แล้วก็อีกอันนึงมันเป็นรสอะไรดีอะอันเนี้ยจะเรียกว่ารสอะไรอะ รสหม่าล่าหม้อไฟเหรอ เออ เห็นป่ะรสมันแปลกก็เลยซื้อมา อันนี้เป็นรสเซียงล่า spicy hot pot เออ เป็นรสหม่าล่าหม้อไฟประมาณนี้ แปลกเนาะ ก็เลยซื้อมาได้มาแค่สองห่อค่ะ แล้วก็ ที่เหลือนะคะ ตรงนี้เป็นแบบกองทัพชานมแหละ ที่แบบกองทัพชานมนี่กองทัพชานม ที่ซื้อมาลองตอนก่อนกลับ เพราะว่ารู้สึกว่ากระเป๋ามันยังไม่เต็ม ก็เลยแบบขนซื้อกลับมาลองหน่อยละกัน เพราะว่าตอนไปไต้หวันนะไม่มีเวลาลองเลยทุกคน เพราะว่าเดินกินนั่นกินนี่ก็ก็ไม่มีเวลากินแล้วอะมันเยอะมากอะ เนี่ยก็เลยซื้อมานะคะ เป็นของคิรินอันนึงอันนี้ของญี่ปุ่นมาเนี่ย เออซื้อเป็นของคิรินอันนึงนะ อันนี้เป็น Winter Limited Edition นะคะ ส่วนอันนี้เป็น Classic Milk Tea อันนี้น่าจะของไต้หวันแหละ แล้วก็อันนี้เป็น Royal Milk Tea เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวไว้ค่อยมาลองนะ เออ เดลโก้อันนี้ อันนี้เป็น Apple Black Tea อะดูน่ากิน ดูมันน่าจะไม่หวานป่ะ น่ากิน ขวดนึงก็ไม่แพงนะคะ ขวดละประมาณแบบ แพงกว่าบ้านเรานิดนึงอะไม่รู้สึกอะไรนะคะ ยังแบบสามารถจ่ายได้ แล้วก็อันเนี้ยน่ารัก อันนี้มันเป็นน่าจะเป็นชาเหมือนกัน เป็นชาไหมนะ Rose Peach Tea Sparkling เอ้ยอันนี้น่ากินมากเลย อยากใส่น้ำแข็งกับโซดาขึ้นมาเลย นี่หอม มันน่ารักอะมันดูแบบน่าจะหอมด้วยอะพีชกับกุหลาบนะคะ ได้มาทั้งหมดก็คือได้มาประมาณนี้เองอะรอบนี้ก็คือเหมือนจะช็อปเยอะแต่ก็ไม่เยอะ หรือว่าเยอะ ก็ประมาณนี้นะคะช้อปปิ้งที่ไต้หวันก็คือสนุกนะ เพราะว่าค่าเงินมันไม่แพงนะคะ แล้วมันก็มีแบบร้านกระจุกกระจิกกระปุกกระปิกให้เข้านะคะ หรือว่าเดินเล่นใน Family Mart ยังสนุกเลยอะของเขิงอะไรเขาน่ารักน่าซื้อไปหมดเลยนะ แล้วมันยังอยู่ใน rate ราคาที่ใกล้เคียงกับบ้านเรานะคะ เพราะฉะนั้นใครมีแผนไปไต้หวันก็เตรียม budget ไปช็อปกันเยอะๆนะ แล้วคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้นนนั่นนี่ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ โว้
บ๊ายบายค่ะ
อุ้ยหอมมากอ่ะคุณแม่หอมมาก อืม ดีอ่ะ มันซ่าด้วยอ่ะ ซื้อออกมาแค่ขวดเดียวเองอ่ะ อืม ดีอ่ะ มันเป็นพีชที่เผลอๆมันเป็นพีชที่ดีกว่าตอนที่ไปกินที่เกาหลีอีกอ่ะ ขวดนี้โปรดลองกินนะจ๊ะ ตอนที่เดินเหนื่อยๆในไต้หวันนะได้ขวดนี้เข้าไปแล้วลองสดชื่น กลับเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ